โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงฟุตบอลลีกวันอังกฤษเพลย์ออฟรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะครับโบตันวันเดอเรอร์จะเปิดบ้านเจอกับบาร์นสลีย์ครับนัดแรกโบตันบุกชนะมาก่อน 3-1 กุมความได้เปรียบไว้เยอะมากนะครับกุนซืออย่างเอียนเอวัตก็เตรียมส่งผู้เล่นแกนหลักครับริคาโดซานโตสคุมเกมรับตรงกลางมีปาริสแม็กโฮมานะครับแนวรุกแลนเดอร์วิลเลียมจอร์จโทมัสสันคู่กองหน้าก็เป็นดีออนชาลส์กับอารอนคอลลินส์นะครับเจอกับบาร์นสลีย์ก็กุนซืออย่างมาตินเดวานี่ครับก็ไม่มีทางเลือกเกมนี้ต้องบุกแหลกนะครับมีโจนาธานวิลเลียมกับจอชเอิร์ลคุมเกมรับตรงกลางเป็นลูก้าคอนเนลนะครับแนวรุกก็เฮอร์บี้เคนอดัมฟิลิปนะครับคู่กองหน้าเป็นจอห์นแม็กทีกับเดวันเต้โคกองหน้าตัวเก่งคู่นี้ก่อนเกมเขามองโบตันเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆโดยเงื่อนไขเนี่ยโบตันแพ้1ประตูยังเข้าชิงเลยครับส่วนบาร์นซี่ไม่มีทางเลือกนะครับต้องบุกมาชนะด้วยความห่าง2ประตูเท่านั้นหากหวังลุ้นเข้าชิงเพื่อเลื่อนชั้นนะครับดูแล้วเนี่ยมีโอกาสจะโดนย้ำแค้นนะครับเพราะว่าบาร์นซี่พอมาเปิดเกมรุกใส่ช่องว่างเกมรับก็มีครับโบตันช่วงนี้เกมรุกกำลังมานะครับวัดใจโบตันวันเดอเรอร์จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูครับให้เชียร์โบตันเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย